วิ่งมาเรื่อยๆถึง สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรมนะครับไม่ใช่สำนักสงฆ์
ไป
ทางเข้าก็จะประมาณ
ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะครับทางเข้า
ขรุขระหน่อย
ก็มีพระพุทธรูปอยู่หน้าปากทางแล้วก็
ไป เข้าไปกันได้เลย
เราเข้าไป ชมด้านในกันครับเพื่อนๆ
ทางเข้า ประมาณนี้นะครับ เพื่อน
สวยงามมากนะครับ
ๆมาเที่ยวได้ครับ
ที่ ทำไมเขาไม่บูรณะไว้
เป็นคนดูแลอยู่
รู้สึกว่า จะทาสีใหม่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เราก็จะ
ไปเลยไปไปไป
เข้าไปตามเสาไฟ ไปเลยครับ
เราก็จะเข้า ก่อนเข้า มีพระพุทธรูปอยู่
จะมีพระพุทธรูป
ด้านซ้ายมือ
เรียงรายกันยาวมาก
ถนนหนทางก็ รถเก๋งเข้าได้ครับ ทางอาจจะ
ครับท่านผู้ชม
ไม่ดีหน่อย เราก็วิ่งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับประมาณสักไม่น่าถึงโล เข้าไปถึงก็
กำลังบูรณะใหม่
จาก
สี
นี้ไปก็จะมีพระพุทธรูป
ที่ทา
ตั้งเรียงรายกันยาวนะครับ
ยังใหม่
สวยงามมาก เพื่อนๆถ้า มาเที่ยวได้นะครับ
เดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
น่าจะมีคนดูแลอยู่รู้สึกจะทาสีใหม่นะ
เป็นแถวยาว
ดู สีอย่างสดใสเลย
ที่เขา แล้วก็เข้าไป
ตั้งเรียงรายตาม ริมถนนตามไหล่เขา
พอเข้าไปถึงเราก็จะเจอ
แล้วก็ ม
ประตู
ี ประตูกั้น
ไม้เล็กๆ
เล็กๆ นี่ครับด้านหน้านี่ครับเป็นประตูกั้น
ประตูไม้เล็กๆก่อน ที่จะเข้าไปใน
ทางเข้าเล็กๆก่อนที่จะเข้าไป
ศาลา ลาน สำนักสงฆ์
ลาน สถานปฏิบัติธรรม ศูนย์สงครามพิเศษ ถ้ำเขาเขียว
วันนี้เราไม่ได้ขึ้นข้างบน
เข้าไปด้านในก็จะ
อากาศมันร้อนมาก
มี พระพุทธรูปเรียงรายเต็มพื้นที่เลยครับ
เราก็เลยถ่ายเฉพาะข้างล่างดู บริเวณลานวัดลานสำนักสงฆ์
สวยงามมาก ท่านใดที่ยังไม่มา
สถานปฏิบัติธรรม
เที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ
ดูไม่มีคนเที่ยว
เรามาวันนี้ก็เป็นวันธรรมดา ไม่มีคนเลย รู้สึกว่าจะ มีคนดูแลอยู่นะ
ข้างในก็เป็นโซนศาลา
พื้นที่สะอาด ลองไปดูก่อนว่า
ดูก่อน
มีหมา มีสุนัขอยู่ 4-5 ตัวครับ
พุทธรูป
เราก็ไป
มีศาลา 3-4 หลัง
ชมดู ลาน
มีคนดูแลอยู่
สถานปฏิบัติธรรม
วันที่เรามาไม่เจอใคร
ศูนย์สงครามพิเศษ จังหวัดลพบุรีครับ
เราก็เลยขอถ่ายขออนุญาตถ่ายรูป
ดูแล้วก็ สวยงามมากครับสวยงาม
มา เพื่อนชม
มีทั้งพระนอนมีทั้งมีทุกปางครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นฤาษีหรืออะไร
ก็ ถ่าย
เราก็ไปเที่ยวไปดูชม
พระพุทธรูปเยอะมาก
มีพระธาตุองค์หนึ่ง
มี
มีธาตุ
เจดีย์
น่าจะเป็น ที่ใส่อัฐิของใครสักคน
มีพญานาค
เพื่อนๆคนไหนรู้ก็เม้นมาด้วยนะครับว่าวัดเนี้ยทำไม
มาเที่ยวได้นะครับ มาเที่ยวได้เพราะว่า
เขาถึง
ไม่ไกลจากเลยวัดพระบาท
ไม่ให้ เป็นที่สถานปฏิบัติธรรม
เขามาหน่อยหนึ่ง
ต่อ
เข้ามาเส้น พระบาทน้ำพุ
บุกรุก หรือยังไง
ผ่านวัดมา
เป็นที่สวยนะครับสวยมาก
เลี้ยวขวาเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป วัดพระพุทธบาท
มีบันไดขึ้น
เราเลี้ยวขวามา เส้นทางถนนหมายแรกก็จะเจอป้าย
เขา มีบันไดขึ้นครับเนี่ยบันได
สถานปฏิบัติธรรม
ขึ้นไปบนยอดก็จะมีพระพุทธรูปอีกอยู่ข้างบน นะครับมีบันไดครับ
สงครามพิเศษ
แต่เราไม่กล้าขึ้นไป
มีบันไดขึ้นเขา
กลัว พอเรามากันแค่2คน
ไม่กล้าขึ้นเพราะว่า
รู้สึกว่าภายในบริเวณ
มาแค่สองคน
สถานปฏิบัติธรรมไม่มี
เราก็เลยขอถ่ายข้างล่าง
ใครมาต้อนรับเลยมีแต่สุนัข 4-5 ตัว
มาให้เพื่อนๆชม ใครอยากจะเข้าไปเที่ยวได้นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองลพบุรี
ไม่กัดครับ สุนัข เป็นสุนัขที่อยู่น่าจะมีคนเลี้ยงอยู่
เป็นสถานที่
ไม่กัดไม่เห่า
แต่ก่อนก็น่าจะดูแล้วก็น่าจะเป็น
เป็นมิตรที่ดีครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆชม
ไม่รู้ว่าเขาโดน บุกรุกพื้นที่หรือเปล่า
ภาพไปก่อนนะครับ
อันนี้เราไม่ฟันธงไม่แน่ชัดเราไม่รู้
ว่ามัน สุดยอด สวยครับสวยงามมากครับ เหมาะแก่การ
ถ้า เพื่อนรู้ก็
บูรณะไว้
เม้นมา ให้หน่อยครับว่า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
เป็นเพราะอะไรเขาถึง ปิดกั้นแล้วก็ปล่อยให้ร้าง
เราก็ไป เรื่อยๆครับไปดูตรงโน้นตรงนี้ เรามาดูช้างสามเศียร
แต่ก็ ยังมีคนดูแลอยู่
ก็โอเคนะครับสวย
ก็ สวยงามมาก
ก็มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ฝั่งโน้น
มีแม่กวนอิมมีช้างนอน
มีพญานาค
ช้างสามเศียร
เดี๋ยวเราต้องดูพญานาคกันว่า
เราก็
สวยงามขนาดไหน มีพระนอน
มีพระนอน
ศูนย์
มีทุกปางครับ
สถานปฏิบัติธรรม ศูนย์สงครามพิเศษ
สวย งามมาก อันนี้เขาเรียกว่าทุ่งดินแดงปะไม่รู้นะ
ถ้ำเขาเขียว
เพราะดินที่เขาทำไร่กันเป็นสี
อยู่เลยวัด
ออกแดง
พระบาทน้ำพุมาหน่อยนึงครับ
มันจะเป็นทุ่งดินแดง
เลี้ยวขวามาเลย ขวาตรงมาเรื่อยๆเลยมาเจอ
เราก็ ถ่ายรูปได้พอสมควร
พระพุทธรูปอยู่ซ้ายมือ
บันไดขึ้นเขา
นั่นแหละครับ
นู่นบนยอดขึ้นไปยอดมีศาลา
บนยอดเขาขึ้นเขาได้ครับ เขาจะมี
มีศาลาอีกศาลาหนึ่ง
พระพุทธรูปอยู่บนยอดเขาอีก
เดี๋ยว รอบหน้าเรามาหลายๆคนเราจะขึ้นไปชมบนยอด
เดี๋ยววันหน้าเราจะ พาเด็กๆไปวิ่งขึ้น ตอนนี้เราไม่กล้าเพราะเรามาแค่สองคน
สวยงามมากครับ เรามาดูพญานาค
มาดู พญานาค
มาดู
สวยงามครับ
ที่เป็นลานวัด ลานสำนักปฏิบัติธรรม
เป็นประติมากรรมที่สร้างไว้
ก็มีคนดูแลอยู่นะครับดู
สวยงามมาก
สะอาดสะอ้าน
น่าจะเป็นพี่ๆทหารหรือเปล่ามาทาสีใหม่ เราก็ไม่รู้ ได้ยินมา
สวย เป็นประติมากรรมที่
เป็นลานกว้าง
เยอะมาก ไม่น่าล้างนะ
ลานไม่กว้างเท่าไหร่ครับ แต่พระพุทธรูปเต็มเลย
น่าจะสานต่อ โน่นครับยอด
ยอดเขา
เป็นยอดเขา
มีศาลามีพระพุทธรูปอยู่ข้างบนอยู่
ตรงนี้ พระพุทธรูปอีก
เราก็พาท่านผู้ชม
มีเยอะมากฝีมือครับฝีมือคน
เพื่อนๆ ที่อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ
ทำ
วิ่งเข้ามา
เราก็
เส้นพระบาทน้ำพุ
ได้เวลา
วัดพระบาทน้ำพุวิ่งเข้ามาพอเจอสามแยก
พอสมควรเราก็จะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป
ซึ่งเป็นวันหยุด
วัดพระบาทน้ำพุเราเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ว่าหยุดธรรมดานี่วันหยุดเรามาถ่าย
วิ่งมาเรื่อยๆประมาณสัก
วันธรรมดา
2 โลมั้ง
เราก็วิ่งผ่านเราก็เลยแวะ
2-3โล จะเจอครับ ซ้ายมือสังเกตซ้ายมือ
ประติมากรรมเป็นวัดที่
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
น่าท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับน่า
สถานปฏิบัติธรรม ศูนย์สงคราม พิเศษ
ถ้าท่านผู้ชม
วัด
เพื่อนๆ
ถ้ำเขาเขียว
ที่อยากเข้ามาชม มาได้นะครับ
นี่น่าจะเป็น
เขาไม่
กุฏิ
น่าจะไม่ห้าม
ของผู้ดูแลมี อะไรล่ะ
สวยงามมาก
ตรงซุ้มนั้นมีเป็น
รู้สึกจะทาสีใหม่
เจ้าแม่ตะเคียนหรือยังไงนี่แหละ
เพื่อนๆถ้ารู้ก็เม้นมาด้วยครับว่า
เรามาดูพญานาค
วัดนี้ทำไมถึงร้าง
พญานาคก็สวยนะครับ
นี่ครับพญานาคยกมือสำเร็จ
พญานาค นาคราช
สวยงามมาก
ขึ้นมาจาก ใต้บาดาล ช้างสามเสียน
พระประธานครับ
ขวามือ วะนี้เราก็จะ ได้เวลากลับ
ขับรถออก
เดี๋ยวเราถ่าย ตอนเราขับรถกลับออกไป ว่า พระที่อยู่ริมถนน
ทางสวยงาม
ริมเขา จะสวยขนาดไหน
สงครามพิเศษ
มาได้นะครับมาชม เป็น
มีพระ
ที่เปิดครับ
ครับ ทุกปางครับ
น่าจะมีคนดูแลอยู่แต่วันนี้เราไปเราไม่เจอใครเลย
ตลอด ทางเข้าวัดเลย
เราก็จะขับรถออกจาก
ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนะครับใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้
สถานปฏิบัติธรรมศูนย์สงครามพิเศษ
มากราบไหว้
ถ้ำเขาเขียว
ทาสีใหม่สวย
ไปกันเลย
แน่นอนปะเราก็จะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ขับรถออกนี่ครับเป็นประตูเล็กๆอะไร
เดี๋ยววันนี้เรามาสืบ สอบดูก่อนว่า
ตาม
น่าเที่ยวไหมเดี๋ยวเรามาอีกครั้งเราจะขึ้น
ถนนริมถนนก็จะเป็นพระพุทธรูปยาว
บนยอดเขา
มีศาลตายาย ศาลเจ้าที่เจ้าทาง
สวยงามครับสวยงาม
แล้วก็มีพระพุทธรูปปาง
มี ทุกปาง
ธุดงค์พระธุดงค์
ธุดงค์ก็มี
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
แล้วก็มา
จากถนนใหญ่เข้ามานี่
เรื่อยๆ
ทางเข้าวัดก็ประมาณสัก100 เมตรได้ปะ
เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ร่มรื่น
น่าจะได้ 100 เมตร
น่ามาเที่ยวครับน่ามาเที่ยว ไม่รู้ว่า
สวยครับ
เขายกเลิกเพราะอะไรเขาไม่ให้
น่าจะมาบูรณะใหม่นะ
หรือว่าบุกรุก ที่เขตทหารหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบครับไม่แน่ใจ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย
ใครทราบก็เม้นมาบอกด้วยนะครับ
สวยงามมากครับ
ผมก็มาถ่าย ให้ชมว่านี่มันสวยงามมากทาสีใหม่น่าจะเป็นพี่ๆทหารมาทาสีใหม่
สวยสวยสวย
สวยงามครับ
มานะครับ มาเที่ยวได้ครับ ไม่ไกล
เรียงรายสวยมาก
ถึงวัดพระบาทน้ำพุเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาวิ่งมาสัก น่าจะโล2 โลก็เจอแล้ว
เราก็จะออกไปสู่ถนนใหญ่
นี่ก็เป็นทางออก ทางออกก็จะมี พระพุทธรูป อยู่หน้าถนนเลย
เราจะไปดูหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เราไปดูหน้าถนน
เดี๋ยวเรา ซึ่งเรา ไม่เคยไป
อยู่ปากทางเข้านี่ก็จะเป็น
เราก็จะ ขับรถ
ชื่อสำนักปฏิบัติธรรม
เข้าไปในหมู่บ้านที่มีหุบเขาล้อมรอบหมู่บ้านไม่ใหญ่ชื่อหมู่บ้านอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้
น่าจะ
เดี๋ยวเราไปดู
ร่มรื่นครับ
รู้สึกว่าจะมีรถไฟอยู่ตีนเขานะ ที่เป็นข่าว
มาเที่ยวได้ครับนี่ครับ ทางเข้าก็จะมี
รถไฟ ตีนเขา
พระเสมา
ทางเข้า
แล้วก็
ก็จะมีประมาณนี้คร
อะไรเจ้าแม่อิมครับผม
เราก็จะออกจากสถานปฏิบัติธรรมศูนย์สงครามพิเศษ
นี่ครับทางเข้า
วัดถ้ำเขาเขียว
ก็จะ มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ตรงข้ามเป็นวัด ถ้ำจำปาหรือไงฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป้าย
สถานปฏิบัติธรรม
สำนักปฏิบัติธรรมศูนย์สงครามพิเศษ
ศูนย์สงครามพิเศษ ถ้ำเขาเขียว
ถ้ำเขาเขียว
มาเที่ยวได้นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองลพบุรี
มาได้ครับมาได้ถนน
เราเลี้ยวซ้าย
ทางดีมีเซเว่น
อันนี้ก็จะเป็นวัดถ้ำดงจำปาหรือ
ไปเราจะเลี้ยว
เลี้ยวผ่าน
ซ้าย
น่าจะเป็นดงจำปา
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะ
เราเลี้ยวซ้าย
กลับไปอีกเส้นหนึ่ง เราเลี้ยวซ้ายเข้าในหมู่บ้าน
เราจะเข้าไปดูในหมู่บ้าน
ผมจำไม่ได้ว่าหมู่บ้านอะไร
วิ่งผ่านไปอีกเส้นหนึ่งครับเส้นทะลุอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราไม่เคยไป
หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา สวยครับ น่าอยู่ เราก็จะวิ่งไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นหมู่บ้านเล็กๆเขาเรียกทุ่งดินแดงหรือเปล่าแถวนี้
ซึ่งเราไม่เคยไปนะครับเราเลยอยากรู้ว่าถนนเส้นนี้ไปทะลุ
สวยงามครับ
ฝั่งไหน
มีเขาสลับซับซ้อนกัน
ก็วิ่งไปเรื่อยๆชมธรรมชาติ
ถนนดี ทางดีที่มีเซเว่น
สวยงามมากครับ มีภูเขาล้อมรอบ
ไปเรื่อยๆนี่เป็นซุ้มของวัดพระบาทน้ำพุอีกฝั่งหนึ่ง
ซุ้
ซุ้มใหญ่
มวัดพระพุทธบาทนะครับฝั่งนี้มีซุ้มอยู่ฝั่งหนึ่ง
สวยงาม
สวยครับ
สวยงามมาก เนี่ย
เรามาเจอรถไฟที่อยู่ในตีนเขา
เรามองเห็น รถไฟ
เราก็เลยลงจอด
นู่นครับอาจจะไกลหน่อย
รถแล้วก็ถ่ายรูปดูโอ้โหอยู่ไกลมาก
มีรถไฟอยู่2ขบวนหรือ3ขบวน
เป็นรถไฟที่อยู่ตีนเขา
2โบกี้ไง2หรือ3โบกี้
อยู่ไกลนะ
เป็นที่สถานที่ของทหารครับเราไม่สามารถเข้าไปดูได้เราต้องขอเขาก่อน
เราก็จะ
ป่ะโอเค
กลับทางเดิมครับพอเรามาทะลุฝั่งนี้แล้วเราก็จะกลับทางเดิม
แล้วก็ไปต่อ
โอเคนะครับ ขอให้มีความสุข
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้
ทุกท่านนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบา
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ย